สวัสดีครับ วันนี้ช่างแกะมาตัดเหล็กให้ดูนะครับ <laughs> ตัดเหล็กโดยใช้ไฟนะครับ ถ้าจะถามว่า อะไรที่แข็งที่สุดในโลกนะครับนะ อะไรที่แข็งที่สุดในโลกนะครับ วัสดุที่แข็งที่สุดในโลกก็คือเพชรนะครับนะ เพชรเนี่ยสามารถที่จะตัดกระจกได้ก็แล้วครับแข็งนะฮะแข็งกว่าเหล็กนะฮะแข็งกว่าเหล็กก็คือเพชรนะครับ แต่ว่าแข็งกว่าเพชรนะครับมีพลังมากกว่าเพชรนี่ก็คือไฟนะครับนะ เพชรเนี่ยนะถ้าโดนไฟเผาเนี่ยครับจะกลายเป็นถ่านนะครับนะ ถ่านนะแพ้ไฟอยู่ดีนะครับ แต่ว่าถามว่าช่างแกะ และอะไรที่แข็งกว่าเพชร <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะพรรณนาว่าวัสดุอะไรแข็งกว่าเพชรนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงที่ผมทดสอบนะครับ มีเหล็กบางชนิดนะครับ เรียกได้ว่าแข็งกว่าเพชรก็มีนะครับ คือเหล็กทั่วไปนะครับใช้แก๊สเวลาใช้แก๊สใช้อะไรตัดนะครับ ใช้ไฟตัดนี่มันก็ตัดขาดเหมือนเมื่อกี้นะฮะนะใช้ไฟเผานะครับออกซิเจน ไฟกับออกซิเจนนะครับใช้หัวตัดเนี่ยหัวตัดไฟเนี่ยตัดออกได้นะแต่ว่ามีเหล็กบางชนิดนะครับ แข็งกว่านั้นอีกนะครับแข็งกว่าเพชรอีกครับใช้ไฟเผาเนี่ย ใช้ไฟหัวตัดตัดไม่เข้าครับ <laughs> ที่เคยเห็นนะครับ เหล็กทั่วไปนะขนาดเรือนะครับเรือสินค้าใหญ่ๆเรือรบเรืออะไรเวลาเขาจะแยกชิ้นส่วนนะครับ พวกเหล็กพวกนี้เขาก็ใช้ไฟตัดนะครับแต่มีเหล็กบางชนิดนะครับที่ใช้ไฟตัดไม่เข้าครับแข็งกว่าเหล็กทั่วไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้เอามาทำมีดของผมนะครับ เป็นบางเวอร์ชันนะครับ ไอ้ที่ว่าตัดเข้าไม่ได้นี่ก็คือ ตัดเข้ายากก็คือเนี่ยครับเหล็กก้านวาล์วแบบนี้นะครับนะ เหล็กก้านวาล์วเรือใหญ่ขนาดนี้นะครับนะ อันนี้แก๊สตัดนี่จะไม่ค่อยเข้านะครับ อันนี้นะ แล้วก็มีเหล็กอีกอย่างผสมพิเศษนะครับ พวกนี้จะเอามาทำพวกเฟืองนะฟันเฟืองอะไรพวกนี้นะ หรือว่ากระบะ รถนะกระบะรถใหญ่ๆที่ใช้ในเหมืองแร่นะครับนะ ใช้เหมืองถ่านหินอะไรนะครับ เหมืองเหล็กเหมืองถ่านหินแล้วรถบรรทุก 98 ตันนะครับ จะใช้เหล็กผสมพิเศษพวกนี้นะครับ คือว่ามันจะเป็นเหล็กที่ว่า ทนแรงเสียดทานนะครับ ทนแรงเสียดสีได้ดีมากนะครับ คิดดูว่า 98 ตันน่ะ ถ้าคูณตัวเลขไปนะครับ ประมาณ 990,000 เกือบแสนกิโลว่างั้นเนาะอ่ะ98 คูณด้วยพันนะเนาะ นะ พัน หมื่นแสนเก้าเก้า นู่นนะครับลองคูณเอานะครับนะเป็นแสนกิโลอ่ะนะ บรรทุกทีเป็นแสนกิโลแล้วเวลาดำนะครับเวลาดำออกมานี่มันไหลลงใช่ไหมน้ำหนักเนี่ยเป็นแสนกิโลนะครับนะ คืดกับไอ้กระบะ พื้นกระบะ รถบรรทุกอ่ะ ครับวันหนึ่งกี่พันกี่ร้อยกี่พันเที่ยวไม่รู้นะครับมันทำงาน24 ชั่วโมงนะครับเครื่องจักรแบบนี้นะครับที่ลำปางก็มีนะครับในเหมืองลิกไนท์นะครับนะ เนี่ยผมก็ได้มานะครับได้มาเหล็กประเภทนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับว่าไม่เชื่อ พี่ถ้าไม่เชื่อผมจะตัดให้ดูนะครับ ไฟตัดไม่เข้าอย่างเงี้ยคิดดูนะครับมันแข็งขนาดไหนนะครับเนี่ยผมเอามาทำมีดนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดูนะ เนี่ยครับ <laughs> ดู
ทำไมมันอยู่เหมือนเดิมเลยอะเนี่ย
ไม่มีปัญญาตัดมันนะครับนะ
อ่ะ อยู่เหมือนเดิมเลย
ไม่มีร่องรอยของการสึกหรอเลยนะครับนะเนี่ยครับมีแต่ เนี่ยถ้าเป็นเหล็กแบบเนี้ยเหล็กฉากเหล็กอะไรเหล็กทั่วไปเหล็กแหนบเหล็กอะไรเนี่ยตัดแป๊บเดียว ฟืดเดียวก็เรียบร้อยละนะฮะไม่เชื่อเดี๋ยวตัดให้ดูก็ได้ตัดให้ดูทีก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาของดีๆมาแบ่งปันกันครับนะ เนี่ย เดี๋ยวผมตัดให้ดูนะ เนี่ยครับ <laughs> ถ้าเป็นเหล็กทั่วไปนะครับตัดแป๊บเดียวมันก็ขาดแล้วนะ เนี่ยนะครับอันนี้เป็นเหล็กพิเศษนะครับผสมพิเศษนะครับ ใช้ ในเฉพาะกิจของมันนะครับนะผสมออกมาเป็นพิเศษนะครับ เรียกว่าแข็งกว่าเพชร <laughs> คิดดูนะเพชรเนี่ยโดนไฟขนาดนี้กลายเป็นถ่านไปแล้วนะครับนะ
มันร้อนไหมครับเนี่ย
ครับเนี่ย
อืม
ไม่มีร่องรอย ของการสึก หลอไปแล้วครับเนี่ยครับเขาก็ผลิตมาเพื่อเอามาทำเนี่ยครับ เอาพวกที่ว่างานที่ว่าใช้แรงเสียดสีเยอะๆนะครับนะอย่างเช่นไอ้กระบะรถ98ตันนะครับใช้ในเหมืองแม่ ใช้ในเหมืองนะครับนะใช้เหมืองถ่านหินลิกไนท์นะครับนะ ก็มันเสื่อมสภาพนะครับรถมันเสื่อมสภาพตามกาลเวลานะครับก็เป็นอะไรที่ว่าเขา รถที่ว่ามันปลดระวางแล้วนะครับเขาก็แยกชิ้นส่วนขายผมก็ได้ มาบางส่วนนะครับอันนี้คือมีดนะฮะมีดเหน็บนะครับ มีดเหน็บที่ว่า เป็น มีดเหน็บทำเฉพาะกิจนะครับอันนี้นะ ก็ได้โจทย์มาจากพี่ๆทหารพรานทางนู้นนะครับทางภาคใต้นะครับนะ เขาใช้ปฏิบัติงาน ในหน้าที่ของเขานะครับนะเขาก็อยู่ประเภทลาดตระเวนประเภทลาดตระเวนระยะไกลนะครับ อยากจะใช้มีดคมๆนะครับนะ มีดคมๆน้ำหนักไม่มากนะครับแล้วก็บางเบาคมนะฮะแข็งนะฮะ สามารถที่จะใช้เป็นมีดไฟเตอร์ได้นะครับมีด ดำรงชีพในป่าได้ครับฟันต้นไม้ใหญ่ ขนาดนี้ทำบังเกอร์ใช้ขุดใช้อะไรได้หมดนะครับ แกก็ให้ concept มานะครับ ประมาณซื้อ สั่งไปประมาณสัก30 เล่มเนี่ยนะครับผมทีนี้ผมก็ได้เหล็กพวกนี้มานะครับแต่ว่าเป็นงานของปีที่แล้วนะครับอันนี้นะ งานของปีที่แล้วนะครับนะ ก็30 เล่มแกก็เอาไปนะครับเอาไปแล้ว20 เล่มนะครับนะ24 เล่มหรือว่าเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 7 เล่ม เอาไป23 เล่มนะครับ23 เล่มก็เหลือค้างอยู่ว่าจะเอามาเอารอบ2ประมาณ เนี่ยครับประมาณ ไอ้สิ้นปีที่แล้วนะครับมกรานะครับนะ ก็ว่าจะเอารุ่น2นี่ไปแต่ว่าก็ขาดการติดต่อไประยะหนึ่งครับก็ได้ไป23 เล่มนะครับนะครับ ก็ คงจะพอแล้วมั้งนะครับก็เหลือเนี่ยครับผมก็จะเอามาขายนะครับเพราะว่า ทุนผมก็เอามาค้างอยู่ที่นี่นะนานแล้วนะครับก็จะเอามาขายให้ FC ช่างแก่นะครับเป็นเหล็กดีแล้วนะครับนะเป็นเหล็กกระบะกับเป็นเหล็ก พื้นกระบะรถ98 ตันนะครับนะก็เอามาทำเหล็กนะครับแต่ว่า เอามานะครับอันนี้มันจะ น้ำหนักเบาบางนะครับนะอันนี้ เบาบางมาเบาอันนี้จะบางกว่ารุ่นที่ผมทำขายประจำอยู่นิดหน่อยนะครับอันนี้น้ำหนักก็ประมาณสัก5 ขีดนะครับนะอันนี้นะ5 ขีดเนี่ยแต่ว่าเป็นเหล็กแข็งแล้วก็คมมากนะครับนะ ผมลืมบอกไปว่าผมพิชิตมันได้ไงนะครับเวลาผมตัดเหล็กแบบนั้นนะครับไฟนี่ไม่กินมันนะครับ แต่ว่ามันแพ้อยู่อย่างเดียวนะครับ ผมตัดมันได้ จะบอกไหมบอกเคล็ดลับไหม <laughs> เหล็กแข็งๆแบบนี้นะครับใช้ไฟเบอร์นะครับใช้ไฟเบอร์ตัดอย่างเดียวครับอย่างเหล็กก้านวาล์วเหล็กอะไรพวกนี้นะเลื่อยตัดเหล็กเลยหิน เลื่อยตัดเหล็กนี่ยังกินมันไม่ลงนะไฟนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะไม่มีกินมันได้มีแต่ไฟเบอร์นะครับแต่ว่าต้องใช้แผ่นแบบนี้นะครับ ใช้แผ่นแบบนี้ ใช้แผ่นบางนะครับมันจะมี หินเจีย ไอหินแผ่นตัดเหล็กกับแผ่นตัดสเตนเลสนี่ไม่เหมือนกันนะครับพี่นะดูดีๆนะใช้แผ่นตัดสเตนเลสนะครับนะตัดมันค่อยๆตัดมันนะครับแต่ว่าอันตรายหน่อยนะครับนะ
ใช่แล้วมันแตกด้วย
มันแตกด้วยเนี่ยก็โดนมา จนชินแล้วครับนะก็ ถ้าพี่ไม่ชำนาญหรือว่าไม่ใช่ช่างเนี่ยอย่าไปตัดนะมันอันตรายพวกนี้นะเราต้องเสี่ยงเอาพวกนี้นะ อยากได้ของดีก็เสี่ยงเอาว่างั้นเถอะนะ หมอที่โรงพยาบาล เกาะคาเนี่ย เห็นหน้าผมนี่รู้จักเลยครับเจ็บบ่อยมากนะครับผม บางทีถึงกับนอนโรงพยาบาลนะอย่าไปเสี่ยงนะซื้อเอาดีกว่านะช่างแกะเสี่ยงให้เนาะครับผม
เดี๋ยวแผลเป็นหน้าผากยังเห็นอยู่เลยนะมัน
อันนี้ หน้าผากเนี่ยโอ
เออ้
เนี่ยเย็บมาเนี่ยครับเอ็นขาดก็มี
เนี่ย ไอ้แผ่น ไอ้แผ่นเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในนู่นเลยอะหมอออก
ในหัวในแต่ว่ากะโหลกหนาว่างั้น
เออ
<laughs> มันไม่เข้าไปในสมอง
เออ
โอเค นะเดี๋ยวอันนี้ก็ความแข็งเนี่ยก็แข็งนะครับนะ ผ่านมาตรฐานผมหมดนะครับ แล้วก็ราคานี่นะครับ ผมขายให้เท่ากับที่ผมขายให้พวกทหารพรานเลยนะครับนะ ผมขายเนี่ย ปกตินี่ถ้าเป็น มีด 12 นิ้วกู่ขาเอ้ยหรือว่ามีดเหน็บ12 นิ้วทำลักษณะนี้เป็นมีดสวยงามนะครับราคาจะตกประมาณ 3,000 บาทนะครับนะ 3,000 บาทแต่ว่าชุดเนี้ยมีอยู่แค่นี้นะครับ มีมีดเหน็บอยู่7เล่มนะฮะเนาะและกู่ละขาเนี่ย
สามเล่มครับ
3 เล่มนะฮะมีอยู่10เล่มเนาะ มีแค่10เล่มนะครับนะ ผมจะขายเล่มละ 2,500 บาทนะครับ ไม่รับจองนะครับไม่รับจองนะ ก็พร้อมแล้วก็โอนมาเลยนะครับนะมีอยู่แค่นี้ครับนะเหล็กกระบะรถ98ตันนะครับ รถ98ตันนี่ถามว่ามันเป็นยังไงเหรอ มันเป็นรถที่ใช้ในเหมืองแร่ขนาดใหญ่นะครับนะ เหมืองแร่ขนาดใหญ่นะครับล้อมันเนี่ย ล้อรถมันเนี่ยเท่าหลังคาบ้านนะครับ <laughs> นะครับผม อันนี้มันจะมีอยู่ที่ลำปางที่เดียวนะครับนะ ผมมีกระบะ มันนะครับกระบะรถ98ตันแล้วและอีกหน่อยเนี่ยครับผมจะเอานี่มาขายนะครับผมกำลังทำอยู่เป็นแผ่นคาร์ดนะครับเป็นแผ่นคาร์ดเก่าของรถ98ตันนะครับจะเอามาทำมีดเล็กนะครับโอ้แข็งนะครับแข็งเป็นเหล็กพวกนี้เป็นเหล็กพิเศษนะครับนะมันไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ แล้วมันไม่มีที่จังหวัดไหนนะครับพวกนี้นะจะมีอยู่ที่ลำปางที่เดียวนะครับนะ ไอของเหล็กพวกเนี้ย เขาถึงว่าไงครับเหล็กดีที่ลำปางนะครับ <laughs> เหล็กดีที่ลำปางนะ เนี่ยครับ ก็ผ่านมาตรฐานของผมหมดนะครับอันนี้นะไอ้พวกนี้
อันนี้มีฝักด้วยนะ
มีฝักอันนี้ว่าเรียกว่าสายคมนะครับนะคมกริบเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นผมเอาส่วนที่แข็งมันขึ้นมาไงครับอันนี้นะเอาส่วนที่แข็งขึ้นมา มันจะมีแข็งกับ อ่อนเนี่ย ในตัวมันนะ ในตัวมันแต่ว่าอย่าเอาไปทดสอบก็แล้วกันนะครับผมฝนไปเนี่ยเกือบโกนหนวดได้นะครับเนี่ยนะใช้งานอเนกประสงค์นะครับนะ แต่ถ้าจะเอาแบบนี้นี่ไม่แนะนำให้เอาไปลองนะครับมันต้องรู้จัก เอาส่วนที่มันแข็งขึ้นมานะครับนะผมจะไม่บอกว่าเอาขึ้นมาได้ไงนะครับนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นงานโปรโมทสินค้านะครับนะ เป็นเทคนิคทางช่างนะครับนะไม่ต้องเอาไปลองครับมีของดีๆก็เก็บไว้ใช้นะครับไม่ต้องเอาไปอวดใครนะครับ มีดคมอยู่ในฝักเนี่ยดีละนะครับนะ เรามีของดีก็ไม่ต้องอวดใครนะครับนะอันนี้เราเก็บไว้ใช้ไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ถ้าพี่เอาไป ทดสอบอวดเพื่อนอวดอะไรมันก็เล่าต่อไปเวลาเจอหน้าพี่มันก็ บอกขอดูหน่อยขอมาลองให้ดูหน่อยอะไรเนี่ยครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าครั้งเดียวนะครับมัน หลายหลายครั้งเข้าแล้วโอกาสพลาดมันมีนะครับพวกนี้นะ พอพลาดมาแล้วก็หาว่าผมเนี่ยเอามาหลอกขายอีก <laughs> ครับถ้าอยากจะ ได้เล่มไหนเล่มไหนนะครับอยากจะให้ทดสอบให้ดูก็บอกมานะครับแต่ของแบบนี้นะครับไม่ต้องเอาไปเนี่ยครับ ไม่ต้องเอาไปทดสอบนะครับอันนี้12เล่มนะครับนะหมดละตะปู <laughs> ก็ ซื้อมาได้นะครับราคาเท่ากันนะ ราคาเท่ากันนะ ราคาเท่ากันไอ้มีดเหน็บกับ มีดเหน็บมีอยู่7เล่มนะกูราคามีอยู่3เล่มอันนี้บอกเลยนะครับสายคมนะความหนาประมาณ5มิลนะครับก็ไม่ได้บางมากนะครับนะ ก็พอเหมาะนะครับอันนี้ใช้เดินป่านะฮะใช้อันนี้ทหารพรานเขาใช้พกติดตัวเลยนะครับนะ ใช้ ในภารกิจลับ ว่างั้นนะก็รีบๆหน่อยนะครับนะเสาร์อาทิตย์นี่จะเหลือหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมมีอยู่แค่นี้นะครับนะ
สรุปแล้วคือไม่รับจองใช่ไหมคะ
ไม่รับจองครับก็พร้อมก็โอนมาเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่างแก่นะครับ 0899547220 นี่เบอร์โทรนะครับเบอร์ไลน์ก็ 0863780810 นะครับ วันนี้อำลาก่อนนะครับสุขสันต์วันสุดสัปดาห์นะครับสวัสดีครับ